อยแล้วโอ้โหอันนี้ก็เรียกว่าเดี๋ยวเรานะคะมาพึ่งร่มโพร่มไทรของพี่เขาสักหน่อย
ครับ
นะคะว่าอย่างไงกันต่อดีนะคะเดี๋ยวเราเชิญพบกันนะคะกับพี่นิพนธ์ค่ะสวัสดีค่ะพี่นิพนธ์
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะโอ้โหเซ็ตปิดแท่งเดือน
อืม
หมอดูยังอยู่ไหม
<laughs> มาดู
พี่จำได้นะหมอดูบอกอะวันนั้นไปกับพี่อะหมอดูบอกว่าเนี่ย1,360เนี่ย เดี๋ยวจะได้กลับไปอ่ะ1,700อ่ะอันนี้1315เรียกหมอดูมาถามต่อที่ว่าเคยต่อนะ
อืม
<laughs>
<laughs>
อ่ะ
รอเดือนหน้าแล้วกัน <laughs> นะคะ
ขู่ครั้งสุดท้ายเนี่ย
โอ้
นี่คือ เทคนิคของจริง
ค่ะ
ครับ
นี่คือการขู่ครั้งสุดท้ายเนี่ยเคยขู่ไปทิ้งแล้วนะฮะ
เอามาตั้งเป็นชื่อได้เลยนะ ขู่ครั้งสุดท้าย
อันนี้ ขู่ครั้งสุดท้ายนะ
มีชื่อต่อตั้ง
อันนี้คือเป้าหมายเซตที่จบขึ้น4 538นี่ขู่ครั้งสุดท้ายนะ
ครับ
โอ้โห
หมายถึงว่าถ้าพื้นฐานทุกอย่างยังเป็นแบบนี้นะ ตลาดใหญ่ขนาดนี้นะ
ค่ะ
ฝืนไม่ได้ฮะ
อืม
กลุ่มที่ดีอ่ะไม่มีหุ้นขนาดใหญ่เลย
ครับ
นะครับและสุดท้ายเนี่ยใน กลไกที่เราทำกันมาเนี่ย ตั้งแต่ช่วงที่ขึ้นมาจาก380นะฮะ เราไม่ได้สร้างคุณภาพของหุ้นเลย นะ
โอ้
มันหลุดจากตรงนี้เห็นไหมครับแล้วไม่เคยโผล่กลับไปได้เลย นะครับ
ค่ะ
อันนี้จบ5คลื่นใช่ไหมครับ
ครับ
ภาพนี้ไหมฮะจบแล้วเนี่ยจบแล้วก็หลุดลงมาอันนี้คลื่น4หลุดลงมาเนี่ย นะครับทฤษฎีของหุ้นก็คือว่าถ้าลงมาแล้วเนี่ยไม่ขึ้นไปทำนิวไฮเนี่ยนะฮะ นะครับคราวนี้มันก็จะลงอย่างเดียว นะครับ อันนี้ถ้ามันจะอยู่ที่ 1,200เนี่ยเราก็ต้องไปถามว่า PE จริงๆเท่าไหร่ นะถ้าคนในประเทศนั้นยอมรับว่าตอนนี้18อันนี้ก็จบแต่ทุกคนยังทุนทั้งประเทศนะยังบอกว่าอันนี้ ยัง14อยู่นะฮะ ก็คือแสดงว่าไม่ได้อยู่กับปัจจุบันเนี่ย PE ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
PE ของเซ็ตเนี่ย
18เนี่ย 18.4
8ค่ะ
แต่เขาจะบอกว่า forward 14 แล้ว forward มาจากไหนอ่ะก็ต้องมาจากอนาคตของกำไรที่เติบโตโตจากไหนอ่ะ บางคนก็บอกว่าก็นี่ไงลงทุนภาคเอกชนเต็มเลยนะฮะ BOI เต็มเลย
ครับ
เขาขอ
ค่ะ
BOI แล้วเขาสร้างไหม
อืม
เราสร้างแล้วเขาเอาบริษัทที่มาสร้างเนี่ยจดทะเบียนในตลาดหุ้นเราไหม
อืม
แล้วเขาจ้างคนบ้านเราไหม มี C consumption ไหมนะครับ
ตัว C จะเพิ่มไหม
เขาไม่ได้จ้างคนตัว C จะเพิ่มได้ไงแล้วยุคนี้เป็นยุคที่จ้างคนหรือว่าใช้หุ่นยนต์ฮะ
ค่ะ
ครับ
มันเปลี่ยนไปเยอะแล้วครับเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์หุ้นก็ต้องเปลี่ยนนะ อันนี้แค่ขู่นะฮะ
อืม
นะครับ แล้วทำยังไงจะไม่ให้ตลาดหุ้นไทยลงปาฏิหาริย์นะ
ค่ะ
ขุดพบนะฮะขุดพบแหล่งอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับพออยู่ดีๆเราก็บอกช่วงชัชวาลเว้ยค้นพบแล้วนะฮะแก๊สในอ่าวไทยนั่นแหละ
โอ้ต้องใช้
ตอนนี้จะพบอะไรไม่ใช่พบแก๊สอีกแล้วอะพบแก๊สก็ไม่ตื่นเต้นแล้วนะฮะ
ใช่พี่ใช้คำว่าปาฏิหาริย์อะ
ใช่
ใช่เพราะว่าพบแก๊สเนี่ยมันยังไงอะพบแก๊สพบน้ำมันเนี่ย มันเป็นเรื่องเก่าแล้วนะฮะพอราคา
ครับ
อืม
แก๊สกับน้ำมันยังไงมันก็ลงประทับเนี่ยเขาจะขุดน้ำมันมาเพื่อป้องกันเงินเฟ้อเขาอะใช่ไหม
ไม่ใช่ S curve แล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าการขุดเจาะตอนเนี้ย การทำเครื่องขุดเจาะหนึ่งบ่อเนี่ยมันไม่ใช่ถูกเหมือนสมัยก่อนที่สผ.ลงทุนนะ
ค่ะ
ครับ
มันไม่ได้คุ้มกับราคาน้ำมันที่ราคาระดับที่จะลงมาระดับ60 เหรียญนะ
อืม อืม
ครับต้นทุนมันแพงคุณเราไปลองสร้างบ้านตัวนี้คุณก็จะรู้นะครับว่าคุณสร้างบ้านเมื่อสมัยสผ.เนี่ยทำบ่อขุดเจาะเนี่ย นะครับราคา2 ล้านเนี่ย แต่มาทำวันเนี้ย40 ล้านนะ
อืม
สร้างบ้านเนี่ยมันแพงขึ้นมากี่เท่าอ่ะ
อืม
อืม
ใช่หลาย
ใช่
นะครับ
เท่าเข้าของแพงขึ้นนะคะ
แล้วราคาน้ำมันมันก็จะอยู่ตรง60 เหรียญนี่แหละมันไม่ได้ไกลอ่ะคุณจะบ่อน้ำมันก็ไม่ใช่คุณค้นพบอะไรอ่ะ ขุมพลังที่จะเจอคืออะไรคุณไปดูเวียดนามเขาพบอะไรล่ะ คนที่มีคุณภาพใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
ปั้นคน
จีนนะทำไมเขามาได้ก็คนมีคุณภาพไงใช่ไหม
เออ
อินเดียทำไมโตได้ก็คนไงแสดงว่าทั้งโลกอ่ะ ทรัพยากรเนี่ยแต่เราหวังอะไรฮะโอ้เวลาเขาพูดถึงแร่ลิเธียมทีหนึ่งตอนนั้นไทยพบแร่ลิเธียม
อืม
สำรองกี่ล้านตันที่กระบี่สุดท้ายเป็นไงปลายหี่
ครับ
คือไม่เคยคิดจะสร้างคนเลยอ่ะนึกออกไหม
ค่ะ
มันจะมาได้ไง สร้างพวกเราเนี่ยนะครับ เอ็ดเวิร์ดเนี่ย นะครับ เอ็ดเวิร์ดมีความสามารถขนาดนี้ทำไมจะต้องมานั่งประกาศข่าวอย่างนี้ล่ะเป็นพิธีกรนี่ล่ะคุณจะไปใช้ไปทำอย่างอื่นป่ะ
<laughs> อาจารย์
<laughs> ยิ้มก่อนเลยยิ้ม
ถูกป่ะ ถูกป่ะ แล้วสังเกตดูนะ บ้านเมืองอื่นน่ะเขาไม่พูดกันแล้วนางงามอ่ะบ้านเราเอาที่ประกวดนางงามไปซื้อมาเป็นของเราหมดเลย ขำมากอ่ะคือแบบ
อืม
ใช่
อ่ะช่างมัน ไม่เชื่อก็อย่าเชื่อ
ค่ะ อืม
ก็ลงมาตามกรอบที่ร่างไว้นานแล้วแถวนี้850นะฮะ เด้งขึ้นไปก็อย่าดีใจนะครับ อย่าดีใจเพราะว่ามันเป็นขาลงนะครับ เราอยากรู้อีกเราก็กดต่อไปอีกนะฮะ
โอ้โหดูเป็นภาพใหญ่ขึ้นค่ะ
นะครับ ก็ยังลงไม่จบนะเพราะจบนะต้องตัด zero line ลงมานะฮะ
อืม
ครับ
นะครับแสดงว่ายังไม่จบ นะครับ เพราะนั้นการขึ้นเมื่อกี้ที่เราดู time frame สั้นตรงเนี้ย time frame day 120อะไรเนี่ย ก็แค่ rebound นะฮะ
อืม
เราจะอยู่โดยความจริงหรือความหวังล่ะ เพราะฉะนั้นก็ยังถือ
อืม
short อยู่นะครับแล้วก็แค่ดู stop loss นะฮะ ไม่ใช่ short ตรงนี้นะ เหมือนที่บอกว่าตรงเนี้ยนะมีคนจะ short ตรง 72ที่บอกว่าอย่าเพิ่ง
ค่ะ
short เพราะอะไรฮะพอมันเด้งขึ้นไป8 8 8 8เนี่ยเห็นไหมฮะ72ก็888เนี่ยคุณถูก call margin นะ margin ที่คุณวางไว้คุณต้องถูกเรียกเงินเพิ่มนะ
อืม
เนี่ยเพราะนั้นไม่ใช่ว่าลงมาแล้วลงมาเพราะนั้นถ้า เขาไม่เข้าใจคำว่าเด้งแล้ว short นะ
อ่าเด้งและ short
ไม่ต้องเล่นก็ไม่ต้องเล่นแต่
ค่ะ
short ตอนนี้ได้เปรียบคือถือ short ไว้แต่ต้องทนนะ15
ค่ะ
จุด 20 จุดทนได้ก็ได้ครับ
อืม
นโยบายรัฐบาลคุณไม่ต้องไปหวังเลยว่าจะมากี่รัฐบาลเนี่ยก็ไม่ได้แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศได้ครับ พี่บอกไว้รอบนี้
อืม
มันหนักมากครับ
อืม
พี่ผ่านมาทุกรอบแล้วตั้งแต่ปี22นะเพราะนั้นพี่ประเมินแล้วพี่รู้เลยนะครับว่า รอบนี้หนัก
อืม
ทองคำ
<laughs> ไปดูทองดีกว่าค่ะค่ะ
ทองคำก็ไม่เป็นไรนะฮะ
ครับ
ก็ดูตรงนี้เลยนะฮะ ไม่ต้อง stop ไกลหรอก2770นะครับ ห้ามหลุด2770ครับในสิ้นวันไหนก็แล้วแต่
อืม
ครับ ลองแถวนี้นะครับลองได้ไหมก็ฝั่ง long ยังได้เปรียบอยู่นะแต่คำว่าฝั่ง long ได้เปรียบไม่ได้ไม่ถึงว่ามัน long แล้วจะรวย
ค่ะอืม
เหมือนว่าฝั่ง short ได้เปรียบอ่ะเพราะนั้นมันอาจจะลงมานะฮะคุณอาจจะไป long แถวนี้นะครับ2796นะฮะ นะครับแล้วมันลงมา2757 57 2757ก็30เหรียญนะฮะ
อืม
30เหรียญก็เป็นเงิน 9,000 บาทนะครับ 9,000 บาทเนี่ยก็เอา 25,000 นะ เอา 25,000 คูณ30ก็ 7,500 นะฮะ
อืม
ก็ call margin ฮะ
อืม
ต้องเพิ่มเงินฮะ call margin
จ่ายเงินเพิ่มค่ะอืม
จ่ายเงินเพิ่มครับ อันนี้คือ
ทอง
การเล่น future คือทอง
ค่ะ
นะครับก็ต้องระวังด้วยนะครับว่าเราเล่นการพนันอยู่นะครับมีกระบวนการวิธีการเล่นต้องมีความเข้าใจกับมันนะฮะ
ครับ
อืม
นะครับ สมมติว่าเราเล่นกันวิธีเราเล่นเนี่ยสมมติว่าพี่เริ่มมาจากตรงนี้ใช่ไหม เราไม่ได้ใส่ margin ตามที่ตลาดเขารับรองนะฮะที่เขาบอกว่าต้องวางเท่าไหร่เราวางแม่ง2 เท่า3 เท่าเลยนะแล้วเราทน นะครับในจุดเนี่ยในจุดที่มันใช่อ่ะนะรอบนี้เรามาจาก
อืม
1,800 ใช่ไหมไอ้ถูก 1,800 เนี่ย เราวาง margin แบบเขาให้วาง 25,000 ใช่ไหมเราวางแสนเลยแล้วกูยอมตาย เขาเรียกตรงเทรนใหญ่ๆอ่ะแล้วก็วางไปเลยนะฮะแต่พอมันขึ้นมาปั๊บเนี่ยเราก็จะค่อยๆเพิ่มเข้าไปใหม่
อืม
จากเงินที่กำไรก็เติมเข้าไปถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม
คือเวลาไอ้ทองขึ้นเนี่ยนะฮะไอ้เงินของเราเรียก equity เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมา EE เนี่ยนะมันจะเพิ่มขึ้นมานะฮะ พอมันเพิ่มมา 25,000 นะครับเราก็จะมีเงินสำหรับการไปลองเพิ่มอีก1เท่าตัว
อืม
นะครับแต่ไอ้แสนที่เราวางไว้ข้างแรกยังอยู่นะ
อ่ายัง
ครับ
มันจะโปรเทคไปตลอดเลยแล้วคุณคำนวณว่าคนที่มาจาก
เก็บไว้ ค่ะ
1,600 วันนี้นะครับตอนนี้ 2,600 แล้วกัน 2,700 ก็ได้นะฮะกำไรมา 11,000 เหรียญเนี่ย กำไร 330,000 เหรียญ
โอ้
330,000 บาทต่อ1 contract ฮะ
โห
นะครับ
ค่ะ
อันนี้คือระบบ 4+1 เวลาเขาทำกันเนี่ยนะฮะมันอยู่ที่ว่าคุณจะทนป่ะ
อืม
ถ้าจะทนเนี่ยไม่ใช่มาทนแถวนี้ต้องทนตอนที่มันลงนะฮะ <laughs> มันไม่ใช่ทนแถวนี้แถวนี้ไม่ทนแถวนี้ไม่ทนนะฮะหรือว่าการจบรอบนี้ใน
อืม ค่ะ
cycle ที่5เนี่ยอันนั้นเนี่ยถ้า short แล้วก็ทนแต่การ short ของเราก็คือ short เนี่ย ต่างกับ long นะเพราะ long เนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นนะครับ มันจะเหวี่ยงไม่แรงนะฮะแต่ถ้าเป็นขา short เนี่ยมันจะเหวี่ยงแรงเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ของขา short ขา long ไม่เหมือนกันนะครับ
อืมอืม
อันนี้คือสิ่งที่เราบอกว่ามันเล่นกระจายเรานะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ลูกศิษย์พี่ที่เขาได้เยอะๆที่บอกไปสร้างโรงพยาบาลกันไปทำอะไรกันเนี่ยนะฮะ สิ่งที่เขาทำก็คือว่าเขาไม่สนใจเขาไม่ดูทุกวันนะฮะ
อืม
ถึงเวลาเขาอัดตามระบบที่พี่บอกเนี่ยนะครับ คนถนัดขา long เขาก็จะตอนนี้เขายังลงมาเขาก็ long อีก <laughs> เขาไม่สน แต่เขาไม่ได้
อืม
long ไม่ถึงว่าเพิ่มเข้าไปจนทำให้ ความเสี่ยงนะฮะของการถูก force sell หรือการ call margin มันเกิดขึ้น
อ่า
นะครับอย่างคนที่เขาใส่มาตอนแรกแสนเนี่ยนะฮะแล้วตอนนี้เขากำไรมา300,000เนี่ยเขาไม่ได้เอา300,000มาคำนวณนะครับ แล้วก็ใส่ไปอีก10 เท่าของจำนวน volume ไม่ใช่เขาอาจจะใส่ไปแค่เท่า2เท่า เท่า2เท่าเนี่ยหรือ3เท่าเนี่ยนะครับ มันยังไงก็ไม่ถูก force sell ครับ
อืม
มันจะทำให้กำไรน้อยลงนะเพราะฉะนั้นขบวนการของการที่จะกำไรในการเทรดทองนะฮะ มันไม่ใช่ที่คุณไปดูใน YouTube แล้วก็ชวนคุณไปเรียนอันนั้นน่ะ ทำไป3วันก็งงนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ของเราอ่ะระบบสั้นสุดก็คือด่วนเนี่ยนะฮะไม่มีหรอก15นาที5นาทีไม่มีครับ
อืม
ซึ่งใครฟังพี่มาตลอดก็ลองไปสิเนี่ยตรงเนี้ย แถวนี้มันไม่ใช่ long ตรงนี้ก็ไม่ใช่ long ใช่ไหมตรงนี้ long ใช่ไหม นะตรงนี้ไม่ตัดลงมาไม่เป็นไรตัดขึ้นมา long เขามา long ตรงนี้เพราะฉะนั้นการ long ของเราครั้งสุดท้ายนะครับตามสัญญาณทางเทคนิคนะฮะกับเทรนด์ในนี้อันนี้เทรนด์นี้มันบอกว่า long ได้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วคุณดูสัญญาณทางเทคนิคคุณต้อง long เนี่ยก็คือ27 2760นะฮะ
ถูก
ซึ่ง stop loss ก็คือ2770
ค่ะ
เรา stop ตรงไหนมันอยู่ข้างบนคุณมันอยู่ข้างบนนะฮะมันจะจบหรือไม่จบก็ได้แล้วก็มันยังไม่ชัดนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้น2770ก็2769ก็จัดการนะครับ
ค่ะ
ทำไปแล้วถ้าผิดนะผิดก็ไม่เป็นไร <laughs> ผิดก็ไม่เป็นไรเพราะเป็น
<laughs>
short ที่เล่นสั้นนะฮะ
อ่ารอบสั้นเนาะแต่ก็ยังสามารถปรับได้ค่ะ
มันคนละเรื่องกันไอ้พอร์ตใหญ่อะเราจะมี2พอร์ตไอ้พอร์ตใหญ่เราก็ถืออยู่แล้วไม่มี 4-5 พอร์ตหรอกเรามีแค่2พอร์ตนะฮะ
ค่ะ ค่ะดูในตัวบิตคอย
2 พอร์ตยัง งงตายเลยนะฮะบิตคอยก็ยังอยู่แถวนี้อยู่แล้วดูงี้เทรนยัง
<laughs> ค่ะ
up ไหม up อยู่ นะครับ เทรนยัง up อยู่ไหมฮะ up อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ยังไม่ได้บอกว่ามันจะลงนะครับ แต่ถ้าไอ้นี่ลงอ่ะมันจะบอกว่าบอกว่ามันจบนะถ้านี่ตัดลงเมื่อไหร่เนี่ยมันจะตัด zero line ลงมานะครับแล้วเราก็ค่อยไปดูว่ามันหลุด 80,000 หรือเปล่า ถ้าไม่หลุด 80,000 ก็เข้าไปได้ใหม่นะฮะ
อ๋อ
ก็มันมีโอกาสที่จะเป็นการหมายถึงว่าดูรวมๆทั้งหมดแล้วเนี่ยมันก็ยืนยันนะฮะว่า ตรงนี้อาจจะเป็น15 25 35 45 55มีอีก
อ๋อ
ขึ้นต่อไปอีกเขาเรียกขึ้นยืดตัวนะฮะ
อืม
ครับ
ขาขึ้นเนี่ยเขาเรียกยืดตัวขาลงเขาเรียกขึ้นต่อขยาย
อืม ค่ะ
ลงต่อขยายไปเรื่อยๆ A B C X A B C X A B C ที่เกิดในตลาดหุ้นไทยตัวนี้อยู่ในคลื่น C
อืม
ไม่ใช่คลื่น2อยู่ในคลื่น C
อืม
C ตรงไหน C ที่จะลงไปที่บอกว่าขู่ไว้อะตรงไหนอะนะฮะ นั่นแหละแต่ไม่จำเป็นต้องตรงนั้นตัวเลขพวกนี้ไม่เคยเชื่อถือ แต่บอกว่าอีกเยอะนะ
ค่ะ
อาการเนี่ยมันเหมือนกับตอนที่เซ็ตลงจาก
ตลาด
1,800 แล้วก่อนแล้วมาอยู่ที่ 1,000 แล้วทุกคนก็บอกว่าไม่หลุดนะฮะ แล้วก็มีหมอดูคนหนึ่งที่เมืองชลก็บอกว่าเดี๋ยวจะลงไป800โดนด่าเละเลยไม่มีใครเชื่อจะลงได้ไงสุดท้าย204
อืม
แล้วคราวที่แล้วนะมันชัดนะว่าบริษัทอะไรจะล้มนะแต่ครั้งนี้มันไม่ชัดนะ
ค่ะ
มันไม่ชัดแล้วแบงก์ก็ไม่ล้มครับเพราะแบงก์ไม่ได้ไปปล่อยกู้ให้กับขบวนการที่เกิดความเสียหายในเศรษฐกิจไทยตอนนี้
อืมอืม
คนที่จะเสียหายคือ ไม่ใช่ขาดทุนหุ้นอย่างเดียวนะครับ
อืม
หุ้นกู้ก็โดนนะฮะก็โดนหนักด้วยนะครับ
อืมอืม
หุ้นกู้ดอกเบี้ยสูงๆอ่ะระวัง นะครับ
หุ้นกู้
จะได้ดอกเบี้ยครั้งเดียวแล้วครั้งต่อไปเงินต้นก็ไม่ได้นะฮะ
อืม เนี่ยเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้มีคำถามมาพอดีค่ะในเรื่องหุ้นกู้ค่ะพี่นิพนธ์เขาถามว่าอาจารย์คิดว่าปี2ปีนี้จะมีวิกฤตหุ้นกู้เกิดขึ้นไหมครับ
มันไม่เกิดหุ้นกู้แต่มันอยู่ที่บริษัทนั้นจะเจ๊งไหม บริษัทไม่เจ๊งก็ไม่เป็นไร
อืม
คุณว่าปตท.เจ๊งไหมล่ะ
อืม
ไม่เจ๊งหรอกน้ำมันยังใช้ไหมล่ะที่แค่นี้แหละ
อืม
ครับ
อืม
คุณว่า GULF จะเจ๊งไหมล่ะคุณว่า AIS จะเจ๊งไหมล่ะ ถ้าเรานะ เราจะซื้อเราก็ดูว่า ดอกเบี้ยมันควรอยู่ในระดับที่สูงกว่านะฮะสูงกว่า bond yield ของเราอ่ะไม่ได้เยอะมากนะฮะ bond yield เราอยู่ที่ 2.7 ก็อยู่สัก 3% อะไรเงี้ยก็จะไม่มีความเสี่ยงตอนนี้ต้อง strict มากเลยนะครับไม่ใช่ไปดูแบบว่าเอ๊ะ 4% 5% นี่ก็มีสิทธิ์โดนนะ
อืม
ก็มีสิทธิ์โดนนะครับ
อืม
โดนหรือไม่โดนไม่รู้แต่ครั้งนี้ตอนนี้ต้องดูความเสี่ยงค่อนข้างที่จะเยอะมากนะฮะ นะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังทุกส่วนนะครับใครบอกเงินสดกลัวเงินเฟ้อไม่ต้องกลัวครับประเทศไทยตอนนี้เงินเฟ้ออยู่ไม่ถึง
ค่ะ
1% นะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้มาเป็น10 ปีแล้วนะครับเราอาจจะเข้าสู่เงินฝืดนะครับ
โอ้
เงินฝืดแบบญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่เงินเฟ้อนะครับถ้าเงินเฟ้อแปลว่าเศรษฐกิจจะเติบโตขึ้นนะครับถ้าเงินเฟ้อนั้นไม่ได้เฟ้อจากราคา พลังงานนะฮะ
ค่ะค่ะอืม
อันนี้ก็ต่อไปก็พูดต่างประเทศคืนนี้พูดไปละนะฮะ ว่ากลางวันพูดไปนิดนึงละมาต่อนิดนึงก็คือ
ค่ะ
คืนนี้นะครับก็สิ่งที่เราต้องทำก็คือ การประกาศผลการดำเนินงานของ Apple เมื่อคืนนะฮะทำให้วันนี้เปิดมาเราก็ต้องขายนะฮะ เพราะว่า Apple เนี่ยในไตรมาส 2 ที่จะประกาศในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับ กำไรเข้าสู่ low season ยังไงก็คนไม่รู้เรื่องไปเยอะเฮ้ย ไตรมาส 1ประกาศมา 2.43 เหรียญใช่ไหมฮะไตรมาส 2ประกาศ 1.6 เหรียญนะคนไม่เข้าใจหรอกนะฮะ
อืม
ครับ
ก็ขายก่อนไม่สนหรอกนะฮะ นะครับ มีอะไรอีกที่เมื่อคืนเราก็จัดการไปแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
เมื่อคืนเราจัดการเมตาไปแล้วนะฮะ
เมตา
เปิดมาก็ขายถ้าขายราคาเปิดก็เท่าไหร่นะโอเพ่นนะครับ696 696ก็ดีกว่า687นะฮะ ก็ดีกว่า687นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่นะฮะเพราะว่าในเทรนด์เนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่เห็นไหมฮะ นะครับแท่งเทียนยาวๆมักตามด้วยการปรับฐานนะครับอันนี้ก็
ค่ะ
2-3 เดือนนะครับคิดว่าขายไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเข้าไปดูใหม่นะครับคืออย่าคุณขายไปแล้วอย่าพัวพันอย่าพัวพันนะครับ จงเชื่อว่านะฮะซื้อแถวนี้ไม่รวยแค่นั้นพอนะครับถามว่าทำไมไม่รวย <laughs> มันมาจาก100อะ
ใช่
เร็วๆนี้เร็วๆนี้นะ
อืม
December 22
ฮะ
นะครับ2 ปีนะครับ7เด้งนะ
โอ้โห
เจ็ดเด้ง
ถ้าจะรออีก2 ปี7เด้งเนี่ยมันต้องเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โห
มันเป็นไปได้ไหมคือมันไม่รวยอ่ะแต่มันก็สามารถทำหาเงินให้เราได้แต่มันไม่รวยนะฮะเพราะฉะนั้นการเล่นหุ้นที่ไม่รวยก็กลับไปดูว่าทำไมเราเล่นหุ้นแล้วที่ไม่รวย
อ่า
ก็ที่แบบที่เราทำมาแหละ
ค่ะ
ถ้าแบบที่คนรวยก็ทำกันเนี่ยนะฮะเขารอครับ
ค่ะ
ครับ
ได้เลยค่ะ
เขาต้องรอก็ประมาณนี้นะฮะ
ได้ ค่ะไอ้ขอปิดท้ายด้วยตัวนี้อีกนิดนึงได้ไหมคะพี่
ได้ครับ
มีคนถามตัวนี้หลายคนมากเลยคือตัวเมเดสค่ะพี่บอกว่าเมเดสเนี่ยมันจะเป็นยังไงตอนนี้มันจบไหมมันลงมาแบบนี้ค่ะพี่นิพนธ์
เมเดสเนี่ยนะครับ พี่ยัง พี่ขอดู master ก่อนที่
อืม
เป็นไงฮะพี่บอกแล้วไงว่าอันเนี้ย มันไม่รอดเนี่ยถ้าโครงสร้างแบบนี้มันไม่รอดนะฮะ
ค่ะ
ครับแล้วมันก็ไม่รอดจริงๆพี่ขอดูอีกตัวนึงแคนคอม เมเดสพี่ไม่ค่อยตอนนั้นเท่าไหร่เป็นไงรอดไหม หลุด10 week แล้วรอดไหมฮะ
ไม่ ดูสิวีไม่รอด
แบบเนี้ย ถ้าเราดูในช่วงเทคนิคเนี่ย อันนี้เขาเรียก divergence ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เนี่ย divergence ทั้ง RSI นะครับ RSI ก็ divergence นะครับแต่ในคือตัวนี้ divergence นะฮะ แล้วก็ MACD ก็ divergence นะครับ
ครับ
ค่ะ
divergence ทั้งคู่ RSI divergence เนี่ยแปลว่า มันแปลว่าเร็วไป time frame week divergence ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
week ก็ divergence
ค่ะ
นะครับ แต่ week เนี่ยมันไม่มีมันยังไม่ได้ divergence ตรงนี้ถูกไหมครับ
ครับ
ทรงแบบนี้มักจะเป็นหุ้นที่ทำราคานะนี่ไงสวัสดีครับ
สวัสดีพนมมือไหว้แล้วเรียบร้อย
โอ้โห
ไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
พนมมือไหว้แล้วเรียบร้อย
ส่ง
นะครับ
ค่ะ
เป็นสมมติว่าอันนี้ก็กลับมาที่เมเดสนะคือตัวที่ยังไม่เกิดหรอกนะฮะ
ครับ
ตัวที่ยังไม่เกิดเพราะว่า นะฮะ เพราะว่ายังขายหุ้นไม่ได้
อ่ะยังไม่สวัสดีนะคะ
ยังไม่เกิดนะว่ายังขายหุ้นไม่ได้ คือไม่ถึงว่าจากโครงสร้างที่ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมฮะเข้าตลาดมาเนี่ยขายลงมาตลอดใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มาเก็บนะแต่เรารู้ว่าไอ้ตอนที่ก็ขายลงมาเนี่ยเซ็ตมันลงไงใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
นะครับอันนี้เราดูงี้นะอย่าถามว่าจบหรือยังก็คือว่าเขาคือการเล่นหุ้นแบบนี้ต้องถามว่า market maker เนี่ยเป็นไหมพื้นฐานเนี่ยช่วยอยู่แล้ว
อืมอืม
คุณทำเป็นไหมถ้าคุณทำไม่เป็นอ่ะตังค์คุณจะหมด พอตังค์คุณจะหมดอ่ะปัญหาจะเกิด
อืม ค่ะ
ครับ
อะไรเกิดวงจรที่บอกว่าเอาหุ้นไป วางมาจิ้นเอาหุ้นไปตึงถูกไหมฮะ
อืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้คนที่เป็น เจ้าของเนี่ยเขามีความรู้เรื่องหุ้นหรือเปล่านะฮะ เพราะถ้าไม่งั้นอ่ะมันจะออกอาการเหมือนกับไอ้ตัวที่พูดถึงเมื่อกี้ ไอ้โรงพยาบาลเมื่อกี้หุ้นดีแท้ๆกลายเป็นแบบพาคนไปตายได้อ่ะนึกออกไหมฮะ
อืม ค่ะ อืมนึกออกค่ะค่ะ
นะครับ
อา
ตัวอันเนี้ยพี่คิดว่าถ้าที่ปรึกษาการเงินเขาเก่งๆอ่ะเขาก็บอกว่า ไม่ต้องรีบไปหรอกตลาดแบบเนี้ยนะครับเอาลงมาก่อนก็ได้
อืม
นะครับเพราะหุ้นเนี่ยคนมันก็พอนะแล้วเราก็ไม่ได้น่าเกลียดแล้วพอสมควรแล้วนะฮะพื้นฐานแล้วก็ดีพื้นฐานดียิ่งลงต่ำเนี่ยนะ เราก็จะได้พวกที่เขาเป็นนักลงทุนจริงๆอ่ะเข้ามาซื้อแล้วถือยาว
อืม
เข้าใจไหมฮะคือถ้าที่ปรึกษาการเงินดีๆนะครับคือหุ้นดีไม่ถือว่าหุ้นมันจะขึ้นได้ตามพื้นฐานนะคือการเติบโตของกำไรได้
อืม ค่ะ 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 อืม
แต่ในสภาวะแบบนี้มันไม่ใช่ว่าหุ้นมันไม่ดีนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าพวกที่ปรึกษาเนี่ยต้องการแม่งต้องการวอลลุ่มต้องการอะไรอย่างเดียวเนี่ยนะฮะ สุดท้ายมันจะมักจะพาไปสายนั้นเนี่ย ให้เจ้าของหุ้นเอาหุ้นไปจำนำไปอะไรเงี้ยนะฮะเขาไม่เอาเงินเข้ามาทำหรอกนะฮะ นะครับแล้วเจ้าของก็ไม่รู้เรื่องหุ้นเลย
ค่ะ
ทำไปทำไปกูก็แบบว่าวันวันหนึ่งก็รับฝากสเต็มเซลล์อะไรของกูไปเรื่อยนะไม่รู้เรื่องนะ ประมาณเนี้ยนะฮะพี่คิดว่านะเราต้องดูว่า
อืม อืม
เขาเป็นหรือเปล่า นะฮะ
อืม ก็ยังพอรอดูต่อ
คือมาดูว่าตอนเข้าตลาดเนี่ยใช่ไหมฮะตอนเข้าตลาดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่หุ้นตัวเนี้ยที่ปรึกษาการเงินของเขาเนี่ยพี่ว่าเขาเป็นนะเพราะเขาเป็นตัวเดียวกับไทยคม
อา
เพราะนั้นเขาจะไม่เอาขึ้นเขาควรไม่ควรเอาขึ้น แต่จะเป็นสไตล์แบบเก็งกำไร สไตล์แบบเก็งกำไร
อืม
แต่เขาดูจังหวะ ตลาดลงเขาลงไหมฮะ
อืม ก็ไม่น่าเกลียดก็ตลาดลง
ถ้าตีขึ้น คือตอนนี้ก็คือทำแค่ประชาสัมพันธ์ แล้วก็ทำเชิงอะไรนะเชิง marketing ให้คนรู้จัก ก่อน
ค่ะ ค่ะ
รู้จักเมเดสคือรู้จักหุ้นเมเดสนะฮะ อย่าลืมนะครับหนึ่งคนที่ไปทำสเต็มเซลล์หนึ่งครั้งนะฮะ200 ล้านเซลล์เนี่ยที่ไปฝากไว้เนี่ยนะครับ1 ล้านบาทนะครับ
100คนก็ได้เลย <chuckles>
ใช่ครับ แล้วเขาไม่ได้ทำแบบคนอื่นนะเขาทำแบบว่าสเต็มเซลล์ของเขาเนี่ยนะฮะเขาทำแบบว่า
ค่ะ เอ
น่าเชื่อถือนะ
อืมอืม
คือใช้ไขมันนะของเราเองเนี่ยไปปั่นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้เขาพี่คิดว่ายาคือเราดูเนี่ยบางทีพูดดีๆอ่ะแล้วมันก็เกิดการที่มีคนทะนงทะแนะแนะแนะจนกระทั่งแบบ เจ้าของก็คนดีอ่ะ
<chuckles>
แล้วสุดท้ายมันกลายเป็นเสียคนอ่ะนะฮะเพราะว่าอยากได้ตังค์อ่ะแล้วก็ขี่หลังเสือ
อืม ค่ะ อืมอืม
ตอนนี้พี่คิดว่าไม่ อันเนี้ยพอเป็น
อืมรอ
นะฮะ
ติดตาม
พอเป็นก็
ต่อไป
กลายเป็นว่าถ้าเราดู
อืม
ให้เน้นไปดูที่การดูเชิงพื้นฐานนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าจะเก็งกำไรเนี่ยพี่คิดว่าอยู่เฉยๆก่อนดีกว่านะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่ปัญหาของเมเดสมันเป็นปัญหาของภาพรวมกับคนที่ทำราคาเป็นเนี่ยเขาจะไม่ทำราคาขึ้นคุณดูคนนี้ก็เก่งคนที่ทำมะพร้าวอะโคโค่เนี่ยคนนี้ก็เก่ง
โอเค ค่ะ อา
ไม่ฝืนเลยเห็นไหมแต่ก็ไม่ทำให้เจ็บเห็นไหมไม่ทำให้เจ็บทำตามไม่ทำให้เจ็บ
<chuckles> เออ
เห็นไหมฮะ
ค่ะ อืม
ไม่ทำให้คนเข็ดอะนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็รอได้อะอีกกี่ปีกูก็รอได้อะกูขายมะพร้าวน้ำมะพร้าวกูไปเรื่อยแต่กูไม่สนใจใครเห็นไหมแต่ไม่ทำให้ใครเจ็บ
อืม อืม อืม
เพราะนั้นหุ้นแบบนี้เวลาลงมาก็จะมีคนช่วยซื้อ
ค่ะ
ใช่ปะอันเนี้ยดู
อืม อ๋อ
ให้เป็นเพราะว่าตลาดหุ้นเรามันอยู่ในขั้นที่แบบว่าต้องดูเกมให้ออกแต่ละตัว
ค่ะโอ้
พี่เข้าใจนักลงทุนนะครับว่าเพิ่งเข้ามาการรับความรู้ทุกอย่างเนี่ยแล้วก็ยังไม่เข้าใจนะครับเล่ห์เหลี่ยมของตลาดหุ้นไทยดีพอ
ค่ะค่ะ
อันเนี้ยนะครับ
อืมอันตรายนะค่อยๆดูกันไป
ก็จะเสียหายก็เตือนเลยว่าอย่า
ค่ะ
ใช้เงินเยอะ
อืม
เพราะว่าการเรียนที่เมืองไทยเนี่ยแพง การไปเรียนที่ NASDAQ อ่ะ ค่าเรียนไม่แพง
ค่าครู
แต่ที่หุ้นที่ไทยเนี่ยค่าครูแพง
<chuckles> ได้เลยค่ะพี่นิพนธ์ขอบคุณมากเลยนะคะพี่
ครับขอบคุณครับ
โอ้โหเรารู้เลยรู้ซึ้งค่าครูสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
แต่อย่าลืมนะฮะค่าเรียน180เนี่ยคุ้ม
อืม อืมคุ้มมากของ
คุ้ม